ตอนที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก หลิงฮั่นใช้เวลาหนึ่งวันอยู่ในหุบเขาเพื่อพักผ่อนเล็กน้อย ก่อนหน้านี้เขาได้รับสินสงครามมาเป็นจำนวนมาก ในช่วงเวลาพักผ่อน เขาได้นำดาบอสูรนิรันดร์ออกมาเพื่อดูดกลืนแร่โลหะที่เพิ่งได้รับมา นอกจากอุปกรณ์กึ่งนิรันดร์ที่ได้มาจากเชี่ยนเจ้าหยางแล้ว ก็ยังมีอีกมากมายที่ได้รับมาจากลั่วจางเฟิงและจือเหอปิงอวิน ทั้งสองสมควรแล้วที่เป็นผู้สืบทอดของขุมอำนาจที่ทรงพลัง ความมั่งคั่งของพวกเขาช่างน่าอัศจรรย์นัก เขาให้ดาบอสูรนิรันดร์กลืนกินอุปกรณ์กึ่งนิรันดร์และแร่โลหะทั้งหมดที่มี จนในที่สุดอุปกรณ์นิรันดร์ในอนาคตชิ้นนี้ ก็บรรลุเป็นอุปกรณ์กึ่งนิรันดร์ระดับสาม ระดับสามจากสิบระดับ ถือว่าสำเร็จเกือบจะหนึ่งในสามส่วนแล้ว หลิงฮั่นพึงพอใจเป็นอย่างมาก ระดับของดาบอสูรนิรันดร์เหนือกว่าพลังบ่มเพาะของเขาไปแล้ว ระดับของมันในตอนนี้สามารถเทียบได้กับจอมยุทธระดับตัดวิญญาณหยาง หรือตัดวิญญาณหยิน แต่น่าเสียดายที่เป็นเพราะพลังบ่มเพาะของเขาต่ำกว่าดาบอสูรนิรันดร์ เขาจึงไม่สามารถสลักตราประทับแห่งเต๋าที่ทรงพลังยิ่งขึ้นลงไปได้ ทำให้พลังของมันถูกจำกัดเอาไว้ แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหา เขาค่อยบ่มเพาะพลังตามไปทีหลังก็ไม่เสียหาย หนึ่งวันผ่านไป หลิงฮั่นกับจักรพรรดินีก็ตัดสินใจที่จะมุ่งหน้าไปยังอาณาเขตสุดท้าย ซึ่งก็คือส่วนที่เป็นภูเขาไฟ เพื่อเข้าสู่ส่วนที่ลึกที่สุดของเขตแดนลี้ลับ แต่ในขณะที่พวกเขากำลังมุ่งหน้าไปยังเป้าหมาย พวกเขาก็พบว่าจู่ๆ อาณาเขตภายในหุบเขาก็กลายเป็นครึกครื้น เนื่องจากที่ดาโรได้ปรากฏตัว สตรีแห่งนิกายสู้หนูผู้นี้ช่างงดงาม และมีเสน่ห์อย่างแท้จริง ไม่รู้ว่ามีบุรุษมากมายกี่คนที่จ้องมองนางด้วยแววตาที่แข็งค้าง และน้ำลายไหล ที่ดาโรเองก็พบเห็นหลิงฮั่นกับจักรพรรดินีเช่นกัน ซึ่งมุมปากของนางก็กระตุกเล็กน้อยทันที แน่นอนว่านางดื่มชาจากต้นวัฏสงสารไปแล้ว และเนื่องจากตอนนั้นนางอยู่ในอารมณ์โมโห นางจึงดื่มน้ำชาจากใบชาในขวดหยกรวดเดียวหมด แล้วรู้สึกเสียใจแทบตายมาจนถึงตอนนี้ น้ำชานั่นจะต้องเป็นชาระดับนิรันดร์อย่างแน่นอน ถึงแม้ใบชาจะไม่มีอำนาจแห่งกฎเกณฑ์ให้ซึมซับ แต่มันสามารถช่วยให้นางรู้แจ้ง ถึงอำนาจแห่งเต๋าได้อย่างน่าอัศจรรย์ เจ้าบุรุษบัดซบ เป็นเพราะเจ้าไม่ได้บอกข้าว่าใบชาขวดนั้นล้ำค่าขนาดไหน ข้าถึงได้ดื่มมันอย่างสูญเปล่าแทบจะหมดในรวดเดียว เมื่อจ้องมองไปยังหลิงฮั่น ธิดาโรก็อารมณ์ฉุนเฉียวขึ้นมาและอยากจะลงมือทุบตี เพียงแต่เมื่อนางนึกว่าหลิงฮั่นเป็นตัวปัญหาขนาดไหน นางจึงเลือกที่จะไม่ลงมือ เพราะเกรงว่าจะติดร่างแหไปด้วย หลิงฮั่นที่เห็นเช่นนั้นก็อดมิได้ที่จะหัวเราะออกมา และจับมือพาจักรพรรดินีเดินหน้าต่อไป เพียงแต่ว่าหลังจากที่พวกเขาเดินต่อไปไม่กี่ก้าวจู่ๆพื้นดินเบื้องล่างก็แยกออกพร้อมกับเงาของทั้งสามคนที่พุ่งทะยานออกมาและทะลวงฝ่ามือเข้าใส่หลิงฮันในขณะเดียวกันโขดหินขนาดใหญ่รอบด้านของเขาก็เกิดการเปลี่ยนแปลงและหายไป โดยที่ร่างของคนอย่างน้อยสิบคนปรากฏมาแทนที่พร้อมกับพุ่งทะยานปลดปล่อยการโจมตีใส่หลิงฮั่นจากทุกทิศทางหลิงฮั่นตกตะลึงเล็กน้อยสิ่งที่ทำให้เขาตกตะลึงนั้นไม่ใช่การลอบโจมตีของคนเหล่านี้แต่เป็นทักษะที่พวกเขาใช้หลบซ่อนตัวต่างหากเนื่องจากจนกระทั่งคนเหล่านี้เริ่มลงมือโจมตีเขาไม่สามารถตรวจจับตัวตนของพวกเขาได้เลยแม้แต่น้อยทักษะซ่อนตัวที่คนเหล่านี้ใช้นับว่าน่ายกย่องจริงๆในตอนแรกที่ดาโรก็ตกตะลึงเช่นกันและคิดที่จะลงมือช่วยเหลือแต่เมื่อนางนึกขึ้นได้ว่าหลิงฮั่นนั้นเป็นสัตว์ประหลาดที่ทรงพลังขนาดไหนนางก็ล้มเลิกความคิดทันทีนางเห็นมาด้วยตาตัวเองว่าขนาดลั่วจางเฟิงและจือเหอปิงอวินยอมสละชีวิตเพื่อระเบิดตัวเองก็ยังไม่สามารถทำอะไรหลิงฮั่นได้ ตูมการโจมตีจากจอมยุทธหลายสิบคนระเบิดพลังออกมาแสงของอำนาจแห่งกฎเกณฑ์บิดเบี้ยวไปทั่วและเกิดเป็นคลื่นทำลายล้างอันน่าสะพรึงกลัวอย่างไร้ที่สิ้นสุดในระยะทางที่ห่างไกลออกไปใครหลายคนที่เห็นเหตุการณ์ต่างรู้สึกตกตะลึงกับการลอบโจมตีครั้งนี้แล้วส่ายหัวไปตามๆกันหากถูกคนลอบโจมตีด้วยจำนวนคนขนาดนี้โดยมีราชาแห่งยุคหลายคนร่วมด้วยแล้วก็หลิงฮั่นจะต้องตายอย่างแน่นอนแต่นั่นก็ช่วยไม่ได้ใครใช้หลิงฮั่นทำตัวโดดเด่นกันล่ะแต่เมื่อคลื่นแสงอำนาจแห่งกฎเกณฑ์สลายหายไปร่างของหลิงฮั่นกับจักรพรรดินีกลับยังคงยืนนิ่งอยู่ที่เดิมโดยที่ไม่มีร่องรอยบาดเจ็บอยู่บนร่างกายเลยแม้แต่นิดเดียวแถมยังดูเหมือนไม่ได้ถูกโจมตีเลยด้วยซ้ำอะไรกัน ไม่จริงหนึ่งในผู้ลอบโจมตีคนหนึ่งอุทานออกมาต่อให้หลิงฮั่นจะสามารถป้องกันการโจมตีทั้งหมดได้แต่ก็ไม่สมควรจะง่ายดายขนาดนี้แน่นอนว่าเหตุผลที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะในชั่วพริบตาหลิงฮั่นได้ปลดปล่อยทักษะมิติเอกเทศใส่ตัวเองและจักรพรรดินีด้วยพลังต่อสู้ของเขาในตอนนี้มิติที่เขาสร้างขึ้นย่อมไม่มีทางถูกทำลายเพราะการโจมตีของเศษสวะเหล่านี้ หลิงฮั่นมองไปยังชายที่ร้องโอดครวญและปล่อยหมัด ตูมเพียงการโจมตีเดียวร่างของชายผู้นั้นก็ถูกบดขยี้กลายเป็นฝนโลหิตเมื่อเห็นภาพตรงหน้าสีหน้าของเหล่าผู้ลอบโจมตีก็เปลี่ยนไปซีดเผือดและเผ่นหนีทันทีกลุ่มของพวกเขามีคนอยู่หลายสิบคนส่วนฝั่งหลิงฮั่นมีแค่คนเดียวอย่างมากอีกฝ่ายก็สามารถไล่ตามพวกเขาทันแค่หนึ่งหรือสองคนเท่านั้นพวกเขาไม่ได้รู้เลยว่าความคิดของพวกเขานั้นช่างไร้เดียงสายิ่งนักจักรพรรดินีเค้นเสียงพรึบพรึบพรึบสัตว์อสูรสงครามสิบตัวปรากฏออกมาและคำรามใส่เหล่าผู้ลอบโจมตีสัตว์อสูรสงครามน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมากเพียงชั่วครู่ เหล่าผู้ลอบโจมตีถึงสองสามคนก็ถูกแผดเผากลายเป็นเถ้าถ่าน หลิงฮั่นเองก็ลงมือเช่นกัน เขาโคจรทักษะแสงอัศนีและพุ่งทะยานไปกำจัดเหล่าคนที่ลอบโจมตีที่เหลือจนสิ้นซาก เขาปัดสิ่งเปรอะเปื้อนบนมือทิ้ง แล้วจับมือจักรพรรดินีออกเดินทางต่อ ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> มิว่าหมอนั่นจะแข็งแกร่งขนาดไหน แต่หากสังหารเป่ยเสวียนหมิงไปแล้ว ทันทีที่ออกจากเขตแดนลี้ลับ หมอนั่นจะต้องถูกนิกายอาญาสิ้นแสงไล่ล่าอย่างแน่นอน ในเหล่าผู้ที่มองดูเหตุการณ์อยู่ บุรุษตาชั้นเดียวผู้หนึ่งเอ่ยกล่าวด้วยน้ำเสียงริษยา นอกจากเจ้าจะมีพลังต่อสู้ที่แข็งแกร่งแล้ว เจ้ายังได้ครอบครองสตรีงดงามไร้ที่เปรียบอีก เหตุใดโลกนี้ถึงไร้ความยุติธรรมยิ่ง ใครหลายคนที่มองดูอยู่หัวเราะอย่างสะใจ เนื่องจากความแข็งแกร่งของหลิงฮั่นนั้น ช่างดูขัดหูขัดตาพวกเขาเป็นอย่างมาก ในกรณีของจือเหอปิงอวีและลั่วจางเฟิงนั้น ถึงแม้ทั้งสองจะแข็งแกร่งจนยากที่จะหยั่งถึง แต่ทั้งสองก็เป็นผู้สืบทอดของขุมอำนาจระดับราชานิรันดร์ที่พวกเขาทำได้เพียงแค่แหงนมองเท่านั้น พวกเขาจึงไม่รู้สึกริษยาอะไร แต่หลิงฮั่นล่ะเป็นใคร เขาเป็นเพียงแค่จอมยุทธภายใต้การปกครองของขุมอำนาจระดับสามดาวแท้ๆ แต่กลับมีพรสวรรค์ที่เหนือกว่าผู้สืบทอดอย่างพวกเขาอย่างนั้นเหรอ ฟุบฟุบฟุบ ในจังหวะนั้นเอง เงาของคนสามคนก็พุ่งทะยานเข้ามา ทั้งสามคนที่ว่าคือ หลินฟาง เถิงเซินและเหวยเหนียน แม่นางหลิน พี่เถิง พี่เหวย ทุกคนอุทานออกมา ในหมู่ผู้สืบทอดด้วยกันนั้น ทั้งสามคนนี้คืออัจฉริยะที่มีพรสวรรค์โดดเด่นเป็นอย่างมาก หากไม่เช่นนั้น พวกเขาคงไม่สามารถผ่านการทดสอบของตำหนักเฉียนหลงไปได้ ทั้งๆที่คนอื่นไม่สามารถทำได้ เหตุใดทั้งสามคนถึงมาเอาป่านนี้ ใครบางคนเอ่ยถาม หลินฟางแน่นิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะกล่าว นั่นก็เพราะว่าหลิงฮัน หลิงฮันอีกแล้วเหรอ ทุกคนตกตะลึง ตอนที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด หลิงฮันไปทำอะไรไว้อย่างนั้นหรอ หลายคนถามด้วยความสงสัย หลินฟางมองไปยังที่ดาโรก่อนจะกล่าว หลิงฮันไม่ได้สังหารแค่เปยเสวียนหมิงเท่านั้น แต่ยังสังหารเปยหยู่ยง เชียนเจ้าเทียน และนางไล่ชื่อผู้สืบทอดขุมอำนาจระดับสามดาว แต่ละคนที่ถูกหลิงฮั่นสังหาร ทุกคนที่ได้ยินไม่ใช่ตกตะลึงจนไร้คำพูด แต่ยังเหงื่อตกอีกด้วย บุรุษผู้นี้คือดวงดาวแห่งหายนะอย่างแท้จริง มีราชาแห่งยุคที่ถูกเขาสังหารไปแล้วกี่คนกัน โชคดีที่เมื่อครู่หลิงฮั่นไม่ได้สังหารใครเพิ่ม ทุกคนรู้สึกสับสนเป็นอย่างมาก ในตอนที่ออกจากเขตแดนลี้ลับแห่งนี้ หลิงฮั่นคิดจะใช้วิธีใดกันในการหลบหนี หากถูกขุมอำนาจระดับสามดาวมากมายรุมล้อมไล่ล่า โชคชะตาของหลิงฮั่นคงหลีกหนีความตายไม่พ้นอย่างแน่นอน ทั้งๆที่รู้อยู่แล้วแต่เหตุใดอีกฝ่ายถึงยังทำเช่นนี้กัน หลินฟางเก็บเรื่องที่ลั่วจางเฟิงและจือเหอปิงอวินถูกสังหารเอาไว้ เนื่องจากนางกับพวกเถิงเซินตกลงกันแล้วว่า จะเป็นคนนำเรื่องนี้ไปบอกกับตระกูลจือเหอ และตำหนักเมคาอัศนีด้วยตัวเอง ถึงแม้พวกนางจะต้องรับความโกรธจากขุมอำนาจระดับราชานิรันดร์แต่นั่นก็สามารถเป็นสะพานเชื่อมให้พวกนางสร้างสายสัมพันธ์กับขุมอำนาจที่ยิ่งใหญ่ทั้งสองได้ ทุกคนในที่นี้ต่างส่ายหัว ด้วยการร่วมมือกันของขุมอำนาจระดับสามดาวมากมาย หลิงฮั่นจะต้องตายอย่างแน่นอน หลิงฮั่นและจักรพรรดินีเดินออกจากหุบเขา และเข้าสู่อาณาเขตของภูเขาไฟที่ไม่เคยมีใครเข้าถึงมาก่อน หลิงฮั่นนั้นไม่ได้รับผลกระทบใดๆแม้แต่น้อย ในขณะที่จักรพรรดินีจำเป็นต้องโคจรทักษะควบคุมเพลิงเอาไว้ตลอดเวลา ไม่เช่นนั้นแล้วอำนาจเปลวเพลิงอันเกรี้ยวกราดจะแผดเผาร่างของนางภายในพริบตา ทั้งสองใช้เวลาครึ่งวันในการมาถึงตีนเขาขอบภูเขาไฟ ตลอดเส้นทางที่เดินผ่านมา พวกเขาเก็บเกี่ยวศิลาโลหิตมังกรได้จำนวนมาก เนื่องจากพื้นที่แห่งนี้ไม่เคยมีใครสามารถผ่านเข้ามาได้ ระยะเวลาที่ผ่านมาหลายล้านปี ศิลาโลหิตมังกรในพื้นที่แห่งนี้จึงกระจัดกระจายเกลื่อนกราดอยู่ทั่วบริเวณ โดยไม่จำเป็นต้องมองหาแต่อย่างใด ที่ด้านหลังพวกเขา ธิดาโรเองก็กำลังเก็บเกี่ยวศิลาโลหิตมังกรอยู่ในพื้นที่รอบนอกอย่างมีความสุข ถึงแม้นางจะไม่สามารถเข้ามาถึงส่วนลึกของอาณาเขตภูเขาไฟได้เหมือนกับพวกหลิงฮั่น แต่นางก็มาได้ไกลกว่าคนอื่น เพราะงั้นผลเก็บเกี่ยวของนางจึงไม่ถือว่าน้อยเลย นางจ้องมองร่างของพวกหลิงฮั่นที่ค่อยๆหายไปจากระยะสายตา ด้วยความรู้สึกสงสัยเป็นอย่างมาก ในส่วนลึกของภูเขาไฟจะมีสิ่งใดอยู่กัน ยิ่งกว่านั้นคือหลังจากที่ขอบเขตลี้ลับแห่งนี้กลับมาเต็มไปด้วยออร่าอันรุนแรงเช่นเดิม พวกหลิงฮั่นจะยังสามารถหลบหนีไปได้อย่างไร ตราบใดที่ข่าวเรื่องที่หลิงฮั่นสังหารเหล่าผู้สืบทอดมากมาย แพร่งพรายออกไป ขุมอำนาจมากมายกว่าครึ่ง จะต้องไล่ล่าหลิงฮั่นเป็นแน่ แถมในหมู่ขุมอำนาจเหล่านั้น ยังมีขุมอำนาจระดับราชานิรันดร์อยู่ถึงสองอีกด้วย พวกหลิงฮั่นและจักรพรรดินีทำการปีนไต่ภูเขา เนื่องจากถึงแม้ภูเขาไฟที่ระเบิดออกมา จะทำให้ออร่าอันรุนแรงสลายไปบางส่วน แต่ก็ยังมีบางส่วนที่หลงเหลืออยู่ตามชั้นบรรยากาศ การเหาะเหินจึงไม่ใช่วิธีการที่ฉลาดเท่าไหร่ โอ้ ว่าไงท่านน้อย เสียงทักทายอันอบอุ่นดังมาจากด้านหลังของพวกเขา พร้อมกับร่างของสุนัขตัวดำที่วิ่งเข้ามาใกล้ ถึงแม้มันจะใช้เพียงสองขาในการวิ่ง แต่ความเร็วของมันกลับน่าอัศจรรย์เป็นอย่างมาก หลิงฮั่นกล่าวอย่างประหลาดใจ เจ้ามาที่นี่ได้อย่างไร อีกไม่นานนายท่านมาก็จะออกเดินทางไกลแล้ว ข้าเลยมาที่นี่ก่อนเพื่อกล่าวลาเจ้า สุนัขตัวดำเข้ามาประชิดและตบไหล่หลิงฮั่น ทีนี้เจ้ารู้หรือยังว่านายท่านหมาเป็นคนดีขนาดไหน หลิงฮั่นหัวเราะหน้าตาย ที่ผ่านๆมาไม่รู้ว่าสุนัขตัวดำบัดซบตนนี้สร้างปัญหาให้เขามามากแล้วมากมายขนาดไหน เจ้าไม่ได้ฝึกฝนทักษะเปลวเพลิงแท้ๆ แต่เหตุใดถึงสามารถเมินเฉยต่ออำนาจเปลวเพลิงของสถานที่แห่งนี้ได้ ต่อให้เป็นเกราะโลหิตมังกร ก็ไม่มีความสามารถคุ้มกันขนาดนั้น อย่างที่รู้ว่าแม้แต่ตัวตนระดับขอบเขตตำหนักอมตะก็ไม่กล้าเหยียบย่ำมาในเขตแดนลี้ลับแห่งนี้ เหตุใดสุนัขตัวดำบัดซบตัวนี้ถึงสามารถทำได้ เอ่อ เรื่องนี้ สุนัขตัวดำเกาหัวและมองไปยังท้องฟ้า พร้อมกับถอนหายใจ อากาศวันนี้ช่างดีนัก ดวงจันทร์ส่องแสงเจิดจ้า แถมดวงตะวันก็ยังดวงใหญ่อีกด้วย ดำน้อย เจ้าเป็นใครกันแน่ หลิงฮั่นอดไม่ได้ที่จะถามออกมา ความสามารถเหนือกว่าระดับโลกีนิพพานของมัน เป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายเป็นอย่างมาก สุนัขตัวดำลังเลอยู่ชั่วขณะก่อนจะกล่าวในที่สุด อืม ยังไงข้าก็ใกล้จะไปจากที่นี่อยู่แล้ว ต่อให้บอกเจ้าไปก็คงไม่ทำให้เจ้าลำบากหรอกมั้ง มันแน่นิ่งไปอีกพักก่อนจะกล่าวต่อ นายท่านหมาผู้นี้คือราชานิรันดร์ หลิงฮั่นระเบิดเสียงหัวเราะออกมา สุนัขไร้ยางอายตัวนี้น่ะหรอ คือราชานิรันดร์ ราชานิรันดร์ผู้ใดบ้างที่จะมีรูปลักษณ์แบบนี้ เพียงแต่ว่ายิ่งหัวเราะไปสักพัก เสียงหัวเราะของเขาก็เบาบางลงจนกลายเป็นนิ่ง เนื่องจากท่าทางของสุนัขตัวดำนั้นจริงจัง ดูเหมือนไม่กำลังล้อเล่นอยู่เลยแม้แต่น้อย หากเป็นที่อื่นแล้วสุนัขตัวดำทำท่าทางเช่นนี้แล้วก็ หลิงฮั่นคงคิดว่าอีกฝ่ายกำลังแซงทำอยู่ แต่ปัญหาก็คือสถานที่แห่งนี้นั้นเป็นสถานที่ที่แม้แต่ตัวตนระดับขอบเขตตำหนักอมตะก็ยังเข้ามาไม่ได้ เพราะงั้นพลังของสุนัขตัวดำจึงต้องอยู่ในระดับข้ามผ่านต้นกำเนิดแท้เป็นอย่างน้อย อย่าบอกนะว่าสุนัขบัดซบตัวนี้เคยบอกว่า จะไปขโมยกางเกงในของราชานิรันดร์หลินเมี่ยวอะไรนั่น จะไม่ใช่เรื่องล้อเล่น เจ้าเป็นราชานิรันดร์จริงๆหรอ หลิงฮั่นกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น สุนัขตัวดำยิ้มอย่างเย้ยหยันและกล่าว ในอดีตมีสตรีงดงามมากมายไม่รู้เท่าไหร่ ที่เสนอตัวเป็นสักขีให้กับนายท่านหมาผู้นี้ ซึ่งข้าก็เลือกมาเพียงแค่สตรีที่งดงามที่สุดเท่านั้น โอ้ แต่นางก็ยังงดงามน้อยกว่าภรรยาของเจ้านะ มันหันไปมองยังจักรพรรดินี แล้วทำไมเจ้าถึงคอยช่วยเหลือข้ากัน หลิงฮั่นถามต่อ สุนัขตัวดำชี้ไปยังตำแหน่งตันเทียนของหลิงฮั่น แล้วกล่าวด้วยรอยยิ้ม หมอนั่นไม่ได้บอกอะไรเจ้าเลยเหรอ มันหมายถึงหอคอยน้อยอย่างนั้นเหรอ จิตใจของหลิงฮั่นสั่นสะท้าน สุนัขตัวดำกับหอคอยน้อยเป็นสหายกันจริงๆ แถมดูแล้วทั้งสองยังสนิทชิดเชื้อกันอีกด้วย เขาส่ายหัวและกล่าว ไม่เลย สุนัขตัวดำเกาหัวและกล่าว ในอดีตข้าเคยเป็นราชานิรันดร์ระดับแปดหรือเก้านี่แหละ แต่ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน ข้าถึงได้รับบาดเจ็บสาหัสจนหลับไหลไปเป็นเวลานาน เมื่อข้าตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ระดับพลังของข้าก็ลดลงไปจากเดิมราวกับฟ้ากับเหว และจำเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้เลย จนกระทั่งที่ข้ากลับมายังดินแดนแห่งเซียน ความทรงจำบางส่วนของข้าถึงกลับมา และระดับพลังได้ย้อนคืนกลับมาเป็นระดับข้ามผ่านต้นกำเนิดแท้ เมื่อได้ยินเรื่องที่สุนัขตัวดำเล่า หลิงฮั่นก็รู้สึกราวกับว่าตนเองกำลังฝันอยู่ สุนัขไร้ยางอายตนนี้ไม่เพียงแค่เป็นตัวตนระดับราชานิรันดร์ทั่วไป แต่ยังเคยเป็นถึงราชานิรันดร์ระดับแปดหรือเก้าด้วยอย่างนั้นหรอ ข้าก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี ว่าทำไมเจ้าถึงช่วยเหลือข้า หลิงฮั่นกล่าว